เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายชาญชัย แสวงศักดิ์ ประธานศาลปกครองสูงสุด นำตุลาการศาลปกครองชั้นต้น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้นางสมฤดีธัญสิริ รองเลขาธิการสำนักงานศาลปกครอง รักษาการในตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานศาลปกครอง และนางสาวสุรังคณาหิรัญวัฒนศิลป์ที่ปรึกษาสำนักงานศาลปกครอง ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่ตุลาการศาลปกครองชั้นต้น ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ตุลาการศาลปกครองนั้น เป็นตำแหน่ง หน้าที่ที่มีภารกิจกว้างขวาง เพราะเกี่ยวข้องกับทุกส่วนทุกฝ่ายของประเทศ ทั้งข้าราชการรัฐวิสาหกิจ เอกชนและประชาชน คำปฏิญาณที่ท่านกล่าว ว่าจะปฏิบัติหน้าที่โดยปราศจากอคติทั้งปวง จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการที่จะอำนวยความยุติธรรม ให้แก่ทุกคนทุกฝ่ายได้อย่างแท้จริง และโดยสม่ำเสมอนั้น จำเป็นต้อง อาศัยวิจารณญาณอันบริสุทธิ์ ปลอดพ้นจากอคติ โดยประการต่างๆไม่ว่า จะด้วยความชอบความชัง ความขลาดหรือความเขลา ท่านทั้งหลาย มีทั้งความรู้ในตัวบทกฎหมาย ทั้งความสามารถที่จะทำงานในตำแหน่งหน้าที่นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีความตั้งใจ ที่จะปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความรู้ความสามารถอยู่แล้ว หากแต่ละคน จะได้ยึดถือคำปฏิญาณไว้ให้เหนียวแน่น แล้วปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเที่ยงตรงเป็นกลาง พิจารณาเรื่องราวทุกอย่าง อย่างถูกต้องตามเหตุตามผล ก็เชื่อได้ว่าจะมีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ อาจจะส่งผลให้ประเทศชาติและประชาชน มีความผาสุกมั่นคง พร้อมทุกส่วน